สุราษฎร์พิทยาในวันนี้ ชื่อเสียงดีมีครูผู้เก่งกล้า นักเรียนดีมีวินัยและจรรยา สร้างศรัทธามหาชนมาช้านาน ด้วยสมองสองมือครูปลุกปั้น ตั้งใจมั่นสรรสร้างทางประสาน ผลผลิตสิทธิ์งอกงามหอมชื่นนาน เสียงเล่าขานร่ำลือถึงแดนไกล แต่วันนี้ครู10ท่านต้องเกษียณ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญและยิ่งใหญ่ อีกนักการหนึ่งคนต้องจากไป ให้อาลัยใจหายกำลังคน
มีให้กับทุกๆคน ยามทุกเราทน กัดฟันช่วยกันพยายาม ยามเรียนเราเรียนภาคเพียรไม่เว้น การกีฬาเราเล่นไม่เคยเกรง
จากในบางสร้างตัวได้โดดเด่น ค่ำคืนเห็นไฟขยันหมั่นศึกษา ภารดรคือที่เรียนที่ทำงานตลอดมา สู้ฟันฝ่าเป็นด็อกเตอร์ออนไลน์ให้ชื่นชม ครูคนนี้ชื่ออารมณ์ราชเจริญ ความสามารถเกินสรรคำที่เหมาะสม ขุนเมี่ยงปฏิพัฒน์นามสมญาค่านิยมบอกตัวตนปมเอกลักษณ์เพื่อจดจำ ครูอารมณ์ราชเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2491 ที่บางชนะ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบการศึกษาสูงสุดวุฒิปริญญาเอก จากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองทางอินเทอร์เน็ต สมรสกับนางนพพรราชเจริญ มีบุตรธิดาจำนวน3คน
แหล่งใจ คือน้ำเงินเหลืองถ้าวัดฟูเฟืองกระเรื่องไปทุกแห่งหน กรุณาปรา
มีจิตใจใฝ่ทานงานกุศล เสริมมงคลชีวิตไม่ให้ไหลไปทางต่ำ ใช้วิปัสสนากรรมฐานมาน้อมนำ เป็นพลังดื่มด่ำสุขลดละวาง จึงมีใบหน้าดูเอิบอิ่มมีความสุข ไม่มีทุกข์ซุกหัวใจในช่องว่าง คือครูกันนิกาพัฒนเดชผู้เปิดทาง แสงสว่างแห่งปัญญาบารมี ครูกันนิกาพัฒนเดช เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2491 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน กรุงเทพมหานคร สมรสกับนายอดุลพัฒนเดช มีบุตร2 คน
เมื่อลมหายใจยังอยู่ วิญญาณนักสู้ยังหว
จากท่าฉางมาปักหลัก เมืองสุราษฎร์
ัง
เป็นหญิงแกร่งดูองอาจสมมาตรพี่ สอนสังคมที่สรมาหลายปี ศิษย์มากมีได้ดิบดีฝีมือครู ยังสามารถพูดได้หลายภาษา ไม่ต้องพึ่งพาล่ามแปลมาเป็นคู่ คือครูจันเพ็ญโล่วิสุทธิ์น้อมเชิดชู เป็นปูชนียบุคคลของพวกเรา ครูจันเพ็ญโล่วิสุทธิ์เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2491 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สสบ.ศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี
เธอเห็นคนจนทนอยู่ เธอสู้เพื่อเด็กน้อยๆผู้ซึ่งยังหวังรอ
สวัสดิการงานการเงินเบิกจ่ายให้ เร็วทันใจไม่ทำให้หงอยเหงา เพื่อวางแผนรับจ่ายคลายบรรเทา ว่าจะเอาอย่างไรกว่าสิ้นเดือน ใบเงินเดือนดูช่างเหมือนกับใบสั่ง เฝ้าระวังเหมือนเพื่อนดูแลเพื่อน คืองานครูสิริพรแม่ศรีเรือน ติดตามเตือนเรื่องการเงินตลอดมา ครูสิริพรรักทอง จบการศึกษาระดับปวช จากโรงเรียนภาษาต่างประเทศเลขานุการ จังหวัดนครศรีธรรมราช และระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี บรรจุถ้าเข้าทำงานครั้งแรก ที่กรุงเทพมหานคร สมรสกับนายสุวิทย์รักทอง อดีตผู้อำนวยการสรรพสามิตเขต จังหวัดสงขลา มีบุตรธิดาจำนวน3 คน
ข้างหน้ามีอันตราย ปีใครป้องภัยระวัง
ครูคนนี้วาจาดีมีเสน่ห์ สนทนาฮาเฮ ยามพบหา ดูไม่เครียดเป็นกันเองทุกเวลา ใครได้มาพูดคุยสบายใจ งานของท่านเป็นงานด้านหนังสือ รับเข้าหรือส่งออกคือเรื่องใหญ่ คือครูยุพดีสุขนิดละมุนละไม แม้จากไปยังหลงมิลืมลง ครูยุพดีสุขนิดจบการศึกษาระดับปวส.จากโรงเรียนสุราษฎร์เทคโนโลยี และระดับปริญญาตรี สสบ.ศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี สมรสกับนายสำรวมสุขนิด รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สาขาอำเภอท่าชนะ มีบุตรสาว2 คน
ใครป้องภัยระวัง เธอคือเรือจ้างกลางใจ
จากพิปูนเมืองคอนเมืองนักปราชญ์มาสุราษฎร์สอนเคมีที่ประสงค์ จัดความรู้คู่ประสบการณ์ตรง เสริมส่งผลให้ผู้เรียนเรียนรู้จริง ความสามารถด้านการแสดงก็โดดเด่น สมเป็นลูกถิ่นศิลปินใต้ที่ใหญ่ยิ่ง ครูสุทนพิชยานุพงศ์คนนี้ที่อ้างอิงจะให้วิ่งว่าความให้ปรึกษาดู ครูสุทนพิชยานุพงศ์เกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2492 ที่อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี กสบ.การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกเคมี จากวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตรสมรสกับคุณผ่องศรีนิเวศ พนักงานการประปาภูมิภาคเขต 4 สุราษฎร์ธานี มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน
มีคำตอบที่เต็มไปด้วยน้ำตา คุณครูขาข้าวหนูไม่มี อยากจะร้องให้ก้องโลก
เสียงเสนาะเพราะจับใจ ในคำอ่าน ร่วมสืบสานเอกลักษณ์ไทยให้คงอยู่ ฝึกเด็กอ่านไพเราะได้ไม่อายครู ยิ้มรับสู้งานเขียนอ่านมานานนัก พร้อมเข้าถึงการปฏิบัติกิจทางศาสนา มีวินัยและจรรยาเชิงประจักษ์ ครูสำลีเสือเนียมคือครูผู้น่ารัก ยากจะหักห้ามใจอาลัยลา ครูสำลีเสือเนียม เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2492 ที่ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในครอบครัวอิสลาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยวิชาการศึกษาพระนคร สมรสกับนายสมนึกเสือเนียม ข้าราชการบำนาญกระทรวงสาธารณสุข มีบุตรชาย2 คน
หนู ไม่มี อยากจะร้องให้ก้องโลกา ให้ถึงหูผู้อยู่ดีกินดี ช่วยแบ่งปัน
ไร้ปริญญา ชอบผจญภัยในโลกกว้าง เป็นแบบอย่างประหยัดพลังงานด้วยแรงขา ถีบท่องไปปั่นท่องมา ภาพชินตา ไม่สนใจราคาค่าน้ำมัน ค่อนข้างเงียบแต่สุขุมดูนุ่มลึก จิตสำนึกใฝ่ในทางเชิงสร้างสรรค์ ครูวิชัยเพชรแท้ ผลงานศิลป์เป็นประกัน นักเรียนรับรางวัลจิตรกรรมหลายเวที ครูวิชัยเพชรแท้ เกิดเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2494 ที่ตำบลทุ่งเตา อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบการศึกษาสาขาจิตรกรรม จากโรงเรียนเพาะช่างกรุงเทพมหานคร สมรสกับครูนายนาเพชรแท้ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา มีบุตรธิดา2 คน ความใฝ่ฝันของครูวิชัยเพชรแท้ อยากปั่นจักรยานไปทั่วประเทศและต่างประเทศ
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญ
เพลงกระบี่กระบองต้องยกย่อง ไม่เป็นสองรองใครในใต้หล้า แต่เสียดายขาดช่วงตอนสั่งสอนมา เหมือนกับว่าวิชานี้ถูกลืมไป อาจารย์เก่งในเรื่องการค้าขาย ตอนเป็นหนุ่มเดินสายขายไกลใกล้ ครูมนชัยจันจิรเสถียรอยู่ในใจ ขออวยชัยให้โรคร้ายหายเสียที ครูมนชัยจันจิรเสถียรเกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2495 ที่ตำบลบางโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบการศึกษาวุฒิสสบ ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เคยเป็นครูที่โรงเรียนพุนพินพิทยาคม และโรงเรียนกาญจนดิษฐ์ สมรสแล้วมีบุตรสาว1คน มีเทคนิคสอนชีวะตามหลักสูตรใหม่ ให้นักเรียนเป็นหัวใจการศึกษา นำเสนอสาระความรู้ที่อ่านมา พัฒนาองค์ความรู้คู่กันไป หากผิดพลาดประการใดเติมเต็มต่อ ให้เพียงพอกับความรู้ที่ควรได้ ครูภูมิชัยลิ้มธีรวัฒน์คือหลักชัย ให้เยาวชนก้าวเดินไปถูกทิศทาง ครูภูมิชัยลิ้มธีรวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2493 ที่ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี กสบ การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สมรสกับนางนิสาลิ้มธีรวัฒน์ มีบุตรธิดาจำนวน2คน เป็นนักการนานมาหลายสมัย ทุ่มเทใจให้กับงานในหน้าที่ บริการทุกระดับประทับใจด้วยไมตรีจิต เป็นคนดีที่ใครเห็นต้องชื่นชม 28 ปี 1 เดือนกับ 6 วัน ร่วมสร้างสรรค์สรให้งามสม คุณสมัยพรหมแก้วหนึ่งนักการยอดนิยม เหมือนมีร่มคอยบังแสงแห่งตะวัน คุณสมัยพรหมแก้วเป็นบุตรคนที่5ในจำนวนพี่น้อง10 คนของคุณพ่อวิชัยและคุณแม่แช่มพรหมแก้ว เป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าทำงานในตำแหน่งพนักงานบริการของโรงเรียนเมื่อปี 2523 สมรสแล้วมีบุตร1คนและหลานอีก2คน มีคติประจำใจว่าบริการทุกระดับประทับใจ มีปรัชญาในการทำงานว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด
บนภูเขาที่แสนขาดแคลน โหยหิวยากแค้น
นี่คือคนเกษียณ 11 ท่าน ต้องจากงานสถานศึกษาที่เคยอยู่ ทิ้งวิถีชีวิตวงการครู ไปอยู่กับครอบครัวในบั้นปลาย ให้อาลัยใจหายไม่วายเว้น สรจะเป็นอย่างไรในเป้าหมาย คนรุ่นใหม่ต้องสานต่ออย่าให้ตาย ให้คนเก่าไปสบายไร้กังวล คุณภาพครูจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง นักเรียนนั้นคือสิ่งเป็นผลิตผล ขออวยพรให้ผู้เกษียณทุกๆคน มีสุขล้นสมหวังทุกเรื่องเทอญ
เด็กน้อยหน่อยสิ ให้เขามีเสื้อผ้าอาหาร